วันนี้นะคะป้าทุนดีไปเที่ยวงานบ้านและสวนที่เมืองทองธานีค่ะ งานนี้ที่จริงอ่ะป้าไปบ่อยทุกครั้งที่เขาจัดนะ แต่ช่วงเวลาใกล้10 ปีมานี้ ไม่ค่อยได้ไปเลยค่ะ ก็ตื่นตาตื่นใจนะ แม้แต่กล้วยอ่ะยังต้องถ่ายภาพมาเลยค่ะ สิ่งที่สะดุดตาก็คือบ้านที่ออกแบบเป็นชิ้นๆเป็นบล็อกๆนะคะ เอามาเรียงร้อยตามประโยชน์ใช้สอยอะค่ะ ป้ามองแล้วคิดว่ามันน่าใช้จริงๆอะ หลังหนึ่งเนี่ยเมื่อรวมประโยชน์ใช้สอยเบ็ดเสร็จนะคะ มีห้องน้ำห้องนอน ห้องครัว แล้วก็ห้องนั่งเล่นแล้วเนี่ย หลังหนึ่งก็อยู่ประมาณ3 ล้านอะในเนื้อที่70กว่าตารางวา ป้าว่ามันเป็นทางเลือกสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะ เอาไปวางในพื้นที่ที่เราเลือกที่เราชื่นชอบ ที่เราคิดว่าเขาน่าอยู่อ่ะ วันหนึ่งถ้าเราเกิดจะเปลี่ยนใจไม่อยากอยู่ในมุมนั้นน่ะ เราก็จะเลื่อน เอาไปวางในมุมที่เรา เปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนความต้องการได้อีกนะคะ ป้า ดูรอบงานค่ะ แต่ว่า ไอ้ส่วนที่เป็นของใช้กระจุกกระจิกเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องแต่งกายน่ะมันหมดวัยของป้าไปแล้วนะ ที่มีอยู่ก็เหลือใช้ค่ะ บางบ้านเนี่ยเขาออกแบบถูกใจป้าจริงๆนะ มีทั้งเป็นบ้าน2ชั้น ก่ออิฐด้วยวัสดุแปลกๆนะคะ มี texture ที่น่าหลงไหลทีเดียว ตรงนี้ก็เป็นมุมของบ้านและสวนเองนะคะ มีอาหารขนม มาให้บริการสมาชิกค่ะ มีดนตรีอ่ะ ป้าไปยืนฟังอยู่พักหนึ่งอ่ะ เพลงที่ <coughs> น้องเขาร้องอ่ะ ป้าก็ไม่รู้ชื่อเพลงอะไรนะ คือไม่สัมผัสเหมือนคนรุ่นเก่าละ แต่เนื้อหาเนี่ยมันชวนให้ติดตามค่ะ ป้าก็ได้แต่ไปมองๆนะ แต่ขนมอ่ะ ช่วงนี้ต้องอดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาดูรถ รถคันนี้เป็น Honda รุ่นหนึ่งค่ะ ใช้ ป้านึกไม่ออกละ เขาเรียกว่ารุ่นอะไรเนาะ ไฮบริดค่ะ สวยมากเลยอะ ราคาแค่ 700,000 กว่าๆนะคะ มีที่โชว์รูม Honda ทั่วไปทั่วประเทศค่ะ แล้วก็มาจบที่ อาหาร รอบบ่ายนะคะ ควบกันนะคะ เป็น ร้านเนี้ยเดี๋ยวนะป้านึกก่อนชื่ออะไรเนาะ ป้าไปกรุงเทพก็จะแวะทานทุกครั้งอะค่ะ สลัดแฟคทอรี่ค่ะ อยู่ที่ใกล้ๆกับบุญถาวร อิ่มแล้วก็ขับรถกลับท้องฟ้า ยามเกือบค่ำสวยจริงๆอะ ป้าเห็นพระอาทิตย์เต็มดวง หมดไปอีกวันหนึ่งค่ะ อย่าลืมนะคะ กรุณากดไลค์แชร์ติดตามให้กับช่องป้าทุนดีด้วยนะคะ